ในปัจจุบัน คุณใช้คอมพิวเตอร์ทำอะไรได้บ้าง บ้างก็ทำงาน บ้างก็โซเชียลเน็ตเวิร์ก บ้างก็เล่นเกม แต่คุณรู้หรือไม่ คอมพิวเตอร์มีเรื่องราวมากกว่าที่คุณคิด แล้วคอมพิวเตอร์คืออะไร คอมพิวเตอร์มาจากภาษาละตินว่า computare หมายถึงการนับ การคำนวณ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานในพุทธศักราช 2525 ได้ให้ความหมายของคอมพิวเตอร์ไว้ว่า เครื่องอิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติ ทำหน้าที่เหมือนสมองกล ใช้สำหรับแก้ปัญหาต่างๆ ที่ง่ายและซับซ้อนโดยวิธีทางคณิตศาสตร์และตรรกศาสตร์ ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์มีอยู่ 4 ส่วนหลักๆด้วยกัน ได้แก่ Processor Input Output และ Memory Unit Processor หรือ CPU เป็นส่วนที่ทำหน้าที่ในการประมวลผลข้อมูลที่รับมาจากส่วนรับข้อมูล เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ อีกทั้งยังทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานต่างๆ ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ Input Unit หรือส่วนรับข้อมูล เป็นส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่รับข้อมูลจากคน และส่งต่อข้อมูลไปยังหน่วยประมวลผล เพื่อทำหน้าที่ประมวลผลต่อไป Output Unit หรือหน่วยแสดงผล เป็นหน่วยที่แสดงผลลัพธ์มาจากการประมวลผลข้อมูลหรือ Processor พูดง่ายๆก็คือเราจะส่งข้อมูลไปยัง Input Unit และ Input Unit จะส่งข้อมูลไปยังหน่วยประมวลผลกลางเพื่อทำการประมวลผล และสุดท้ายหน่วยประมวลผลจะทำการส่งข้อมูลไปยัง Output Unit เพื่อนำมาแสดงผลให้เรานั่นเอง ลักษณะการใช้งานของคอมพิวเตอร์ จะแบ่งเป็น 3 ประเภทหลักๆ การใช้งานทั่วไป โดยประเภทนี้ไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์มากนัก การใช้งานหลักๆ คือ งานเอกสารทั่วไปและการเล่นอินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์สำหรับการเล่นเกม ในประเภทนี้จะเน้นในเรื่องของการประมวลผลของภาพในเกม จึงจำเป็นต้องมีประสิทธิภาพสูงมากพอสมควร Workstation ในประเภทนี้จะมีผู้ใช้งานที่มีอาชีพที่ต้องการคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงมากที่สุด ส่วนมากจะใช้ในงานตัดต่อวิดีโอ ปั้นโมเดล รวมทั้งการทำแอนิเมชันอีกด้วย